งฆ์ที่มาประชุมกันณสถานที่นี้ ใน บริเวณของพุทธสาวิกาบ้านเพ และสวัสดีญาติ
หันต้นโน้นออกไปโน่น เดี๋ยวโดนแดดมันมาทางเดียว
ธรรมะ แม่ชีทุกท่าน ธรรมะสวัสดี มาจากอเมริกาเมื่อคืนวานนี้ มาถึงก็ประมาณสัก
หันไปนี่
ตีหนึ่งนะตีหนึ่งกว่าถึงวัด มันเปลี่ยนเวลากลางวันเป็นกลางคืนคืนเป็นกลางวัน นั่งเครื่องมา24 ชั่วโมง เหนื่อยมากเลย พอมาถึงบ้านเพ ก็มาแบบงงๆอย่างนั้นน่ะมึนๆมางั้นน่ะ ก็อยากจะมาเยี่ยมพระนะ เพราะเวลามีน้อย วันนี้ต้องกลับเลยฮะมีคนรอที่วัดอีก โทรตาม มาถึงก็ พระกำลังจะพิจารณาอาหาร หายเหนื่อยเลยเห็นพระสงฆ์ เห็นคณะแม่ชี รู้สึกมันมีพลังงานเกิดขึ้นในตัวเองนะ เอ๊ะเราหายเหนื่อยเลยนะหายเป็นปลิดทิ้งเลยอ่ะ แล้วก็ได้นอนพักผ่อนเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยนอนแต่พัก เมื่อคืนไม่หลับเลยทั้งคืนเพราะมันเป็นกลางวันของที่โน่น มันยังปรับตัวไม่ได้ นึกถ้าเราแข็งแรงน่าจะเดินไปด้วยกันเนาะเราก็ไม่แข็งแรงแล้ว นึกถึงภาพอดีตที่เคยเดินจากชลบุรีไปจังหวัดตราด เป็น100 กิโลนะ เดินเดินไป เดินไปเป็นเดือนนะ แล้วก็เฮเซ้งเนี่ยบ้านเนี้ย เดินธุดงค์มาเจอกันนะ30 กว่าปีก็ยังหลังจากเดินธุดงค์เสร็จแล้วก็ยังพาไป นั่งเรือเล็กๆอ่ะไปที่เกาะ ไม่ใช่เกาะเสม็ดอ่ะเกาะอะไรไม่ทราบอ่ะอยู่กลางทะเล ไม่มีคนวิเวกมากเลย นึกถึงภาพอดีต แล้วต้อง อนุโมทนากับคณะ พระภิกษุที่ในโครงการที่หลวงพ่อพระสุขหลวงพ่อท่านสุขุนจัดนำมา พระก็เข้มแข็งกันดี ก็จะพาพวกนี้ไปให้รางวัลไปพักกลางทะเลอีกเนาะ ไปกินบรรยากาศกลางทะเลทรายสะอาดขาวไปติดต่อไว้แล้ว แต่พอดีแม่ก็ไม่ได้ไปร่วมด้วยหรอก ตรงนี้นะ มันจังหวะพอดีไปอเมริกาได้2 วัน โทรศัพท์ตามไปว่าน้องชายเสีย เพราะงั้นก็เก็บศพฝากไว้โรงพยาบาลก่อนนะเดี๋ยวกลับมาจะได้ทำศพ พรุ่งนี้จะเอาศพออกมาทำพิจารณา สวดสัก3 คืน แล้วก็จะปลงศพวันที่1แล้วก็จะไปอินเดียต่อ ว่างั้น ก็น่าอนุโมทนากับพระคุณเจ้าทุกๆรูปและก็คณะแม่ชีที่ ตั้งมั่นฝักใฝ่ในธรรม อย่างน้อยต้องได้ละขันติบารมีนะ วิริยะบารมีขันติบารมีได้แน่นอน จิตมันเปลี่ยนแน่นอนล่ะ เคยอยู่วัดสะดวกสบายเปลี่ยนหมด มาวิเวกกายวิเวกจิตวิเวก มันจะเปลี่ยนหมดเลย ภาระอะไรในจิตมันก็วางไปได้เยอะมากมาย หลักวันมันถึงจุดหมายปลายทางอย่างที่พระเดชคุณหลวงพ่อ เทศเรื่องของพระเถระผู้ใหญ่ให้ฟังว่า นั่นน่ะท่านถึงจุดหมายของท่านนะท่านก็วางมันหลุดไปเลย เราก็จงหวังให้สูงสุดและอย่าหยุดหวังนะ มรรคผลอัตถธรรมมันมีอยู่ในตัวทุกคนนะ อยู่ในทุกๆคนเลยถ้ายังมี อายตนะ หูตาจมูกลิ้นกายใจปกติอายตนะ ของเราสมบูรณ์ไม่บกพร่อง หูก็ดีตาดีใจดีไม่วิกลวิการไม่บ้าเสียจริต อัตธรรมอยู่ในตัวเราทั้งนั้นเลยนะเจริญสติอยู่ในตัวเราเนี่ย ท้าทายเลยว่ามรรคผลนิพพาน ไม่พ้นมือเราแน่นอนท้าเลยว่าไม่พ้นมือเราแน่นอน เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็จะผุดขึ้นมาในจิตของเราเอง สุทธิวิสุทธิสุทธิวิสุทธิปัจจตัง จะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เราจะรู้ของเราเฉพาะตน มันจะรู้ขึ้นมาเองเลย มันประกาศทั้งมันเองรู้เองเห็นเอง เรียกว่าเป็นปัจจตังเว วินยูหิวินยูชนรู้เฉพาะวินยูชนเลยมันจะรู้ขึ้นมาเอง จึงบอกท้าทายได้ พุทธศาสนา คงต่อการพิสูจน์ได้นะไม่ได้ล้าสมัยอะไรเลย ยังทันสมัยใหม่เสมอ ตราบใดที่สัตว์โลกยังมีกิเลสโลภโกรธหลงเร่าร้อน รักชิงชังพยาบาทปองร้าย ธรรมะของพระพุทธองค์ของเสด็จพ่อเรา เอาไปชำระล้างหล่อหลอมจิตใจ ให้เข้าถึงความสงบเข้าถึงสันติสุขได้ ทุกคนดังนั้นธรรมะจึงไม่ได้ล้าสมัยอะไรเลย ก็ทันสมัยอยู่เสมอ ตราบใดเรายังมีกิเลสเราเอาธรรมะของท่านไปชำระล้าง ใครบอกคนเข้าวัดเนี่ยคนคล่ำคลึคนงมงาย ไม่ใช่งมงายนะเป็นคนทันสมัยมากกว่าเพราะคนทำตามทันกิเลส ทันกิเลสทันจิตของเราเอง จิตเรานี่มันไวนะมากเลยนะ ถ้าเราสติเราไม่คมชัดจริงๆก็ไม่ทันนะ สติเราต้องคมจริงๆเหมือนสายฟ้าแลบอะ อะไรเกิดก็รู้อะไรเกิดก็รู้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 จนเป็นหนึ่งเดียว เป็นอันเดียวเลยในจิตอะไรเกิดรู้รู้ รู้รู้รู้ รู้แล้วก็ดับรู้แล้วก็ดับรู้แล้วดับ รู้เท่ารู้ทันตลอดทุก ขณะจิตเลย เรียกว่ารู้ทุกขณะจิตนะพอปฏิบัติไปปฏิบัติไป มันจะรู้แต่เรื่องภายในมันไม่รับไปรู้เรื่องภายนอกหรอก คุยเรื่องโลกโลกมันไม่มีอารมณ์จะคุยเลย ถ้าคุยเรื่องอรรถเรื่องธรรมเรื่องมรรคเรื่องผลคุยได้สว่างคาตา คุยได้ตลอดทั้งคืน มันมีอรรถมีธรรมมาเล่ามาสนทนากันได้ตลอดไป เพราะจิตใจมันเข้าถึงอ่ะ พันนั้นไม่เข้าถึงไปคุยเรื่องโลกมันก็คุยไม่ได้ มันไม่มีจิตมันไม่น้อมตามไปนะ ถ้ามาคุยทางธรรม ฟังก็ไม่เบื่อเนี่ยมานั่งฟังพระเดชพระคุณ หรือฟังพระอะไรองค์ไหนเทศก็ไม่เบื่อจิตมันชุ่มชื้นมันชุ่มชื่นหัวใจนะ แค่เห็นสมณะเห็นความสงบเห็นความเรียบร้อยเห็นข้อวัดแค่งดงามแค่นี้จิตก็มีความสุขแล้ว จิตได้สัมผัสก็มีความสุขอย่างเมื่อวานมันเหนื่อยมา งงๆเหนื่อยมา พอดีมีพระอาจารย์ สงฆ์ท่าน มีปัญหาจะ มาปรารภกับหลวงพ่อเรื่อง หลวงปู่บุตรดาอะไรก็บอกเดี๋ยวจะนัดให้เดี๋ยวจะหาโอกาสให้ ท่านติดต่อมานานแล้วก็เลยนัดว่าวันที่25เนี่ยเจอกันนะ ท่านก็มาจากจังหวัดกาญจังหวัดสุพรรณมารอคอยอยู่ มารอคอยท่านยังนึกว่าเราเนี่ยมาอยู่บ้านเพแล้วนะท่านก็บอก ท่านหมดกำลังใจแล้วหมดนึกว่าเรามาแล้วท่านก็จะกลับ โอ้มันไม่ใช่มาถึงเมื่อคืนนี่เองเลยก็โทรไปหาตอนเช้าว่า ให้คนไปเรียนท่านว่านัดหลวงพ่อแล้วเดี๋ยวจะพามานะว่างั้น เราก็เหนื่อยๆงงๆอ่ะก็พามากราบหลวงพ่อ ก็ให้ท่านมาปรารภเรื่องของท่านนั่นนะแต่เราก็เป็นโอกาสที่จะมาเยี่ยมพระมาเยี่ยมพระมาเยี่ยมแม่ชีด้วย มาดูความ เรียบร้อยก็เรียบร้อยดีไม่บกพร่องอะไร พระท่านอยู่ง่ายทานง่ายนอนง่ายพักง่ายเป็นคนง่ายไปหมดเลยอะไรตรงไหนก็ได้ ได้หมดงั้น ฝนตกก็หลบเอางั้น แต่มันง่ายแต่ยังไงเป็นลูกพุทธะมันง่ายไปหมดเลยนะ แม่ก็เคยอยู่ในป่านะอยู่มาเป็น10 ปีอ่ะ ก็ง่ายๆชีวิตมันเรียบง่าย อยู่ได้ยังไงอยู่เป็น10 ปี ตักน้ำเอาพาฟืนหุงข้าวอยู่ในป่าทานอาหาร ทานมังสวิรัตินะไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ ทานหยวกกล้วยเป็นธรรมดาเลยไม่มีอะไรทานก็ต้มหยวกกล้วยทาน ใส่น้ำปลาซีอิ๊วก็ทาน เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดคือเป็นมื้อที่หิวที่สุดนะ เราก็เดินจงกรมประมาณ3 โมง 9 โมงเช้า เขาก็ระฆังเป้งเป้งให้ไปทานข้าว ก็ไปทานโอ้วันนี้มันทำไมทานอร่อยมาก พอเดินจงกรมมันเหนื่อยเหนื่อยเดินตั้งหลายชั่วโมงแล้วมันก็หิวใช่ไหม อาหารมื้อนั้นเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดเลยโอ้ เขาต้มหยวกกล้วยให้ทานอร่อยทำไมมันอร่อยมากขนาดนี้โอ้มันหิวมากมันก็จึงอร่อยมากฉะนั้น อาหารที่เราหิวนะอะไรก็ได้นะถ้าเราอิ่มแล้ว ให้มันเลอเลิศยังไงมันก็เฉยๆอ่ะถ้ามัน ต้องการอ่ะ แม้แต่หยวกกล้วยมันก็อร่อยมากมีรสชาติอะไร เป็นอย่างนั้น อยู่ในป่ามา เดินบอก เอ๊ะไม่เห็นต้องไม่ได้ต้องขวนขวายอะไรเลยอยู่กับธรรมชาตินะอยู่มาแล้ว ยังนึกดูสังขารตัวเองว่ามันไปไม่ไหวก็เลยเป็นฝ่ายสนับสนุนกองทัพธรรม พระท่านจะไปอินเดียก็สนับสนุนในโครงการนี้ ก็ทำมาหลายปีแล้วนะทำมา ก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำไม่ไหวนะ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ทำไปเรื่อยๆสงเคราะห์ พระคุณเจ้าสงเคราะห์ เราสร้างวัดเสร็จแล้วก็ สร้างเพื่ออะไรเรารู้อยู่ มันมีพระสงฆ์ไปพักก็มีความสุขอะ พระไปพักที่วัดแม่นะพระสงฆ์เนี่ยประมาณปีละ1,000 กว่ารูปอะ ที่มีหน้าพาสปอร์ตนะ1,000 กว่ารูป ที่ทำสถิติไว้ ทุกๆปี เราก็แค่นึกพระมาพักพันกว่าลูกก็มีความสุขแล้วนะ เราไม่ต้องไปนิมนต์ท่านมาเองท่านมาไหว้พระมาพักภาวนากันที่ต้นโพบ้างไปทีทั้งปีบ้างอะไร สุดแท้แต่ อย่างนั้นก็มีความสุข แต่ หลักใหญ่ใจความคือต้องการให้พระท่านเข้าถึงธรรมให้ท่านมีสถานที่ มีที่พักพิงมีที่สะดวกที่สบายให้เป็นสปายะกับท่าน คือให้ความสนับสนุนท่านนั่นเอง เห็นว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ใช่เข้าไปง่ายๆต้อง มีผู้สนับสนุน ตัวแม่เองไม่มีใครสนับสนุนนะต้องสนับสนุน ตัวเองต้องเข้มแข็ง ต้องเข้มแข็งมากเลยนะจึงอยู่ได้นะ ฉะนั้นการปฏิบัติของผู้หญิงอย่างหลวงพ่อพูดนะเพราะผู้หญิงไม่ได้เป็นสยุมภูนะไม่มีเป็นหนึ่งในโลกไม่มี เป็นอาภัพเป็น อาภัพอะนะ ฐานะในอาภัพมากเลยผู้หญิงอะกว่ามันจะได้ธรรมะเนี่ย มันระหกระเหินโอ้โหมันต้องสู้ยิบตาเลยว่างั้นเถอะ ไม่มีแรงสนับสนุนเท่าไหร่นะไม่มีแรงสนับสนุน อย่างคณะสงฆ์ มันเป็นบุญเป็นเรื่องบุญเป็นเรื่องวาสนานะของผู้หญิง มันอาภัพวาสนาจริงๆ เราอยากอยู่ป่าอยากธุดงค์ก็ต้องหาสถานที่เหมาะๆหน่อย อยู่กัน2 คน 3 คน 5 คนอยู่กัน อยู่เป็นหลักเลยในป่าอยู่เป็น10 ปีเอานั่นแหละเป็นที่ สัตว์ป่ามันยังต้องหาป่าอยู่ เพื่อกำบังตัวไม่ให้คนทำร้ายเขานะ ส่วนนักบวชก็หาป่าแสวงที่ปฏิบัติเพื่อ เป็นสปายะสงบสงัด ให้เจริญในธรรมนั่นคือต้องแสวงหาสถานที่เหมือนกัน พอดีโชคดี ก็ได้สถานที่เหมาะๆนะที่อยู่ปัจจุบันพุทธสาวิกา ที่ ชลบุรี พระท่านบอกว่าโยมวัฒนาเนี่ยแข่งกันไม่ได้นะอาตมาเล็งว่าจะซื้อนะที่แปลงเนี้ย จะแล้วไม่ทันโยมนะโยมซื้อก่อน พระท่านมาพูดให้ฟังบอก ในจักรวาลเมืองชล สุดยอดของโยมแล้วที่แปลงเนี้ยพระยังไม่มีที่งามๆอย่างโยมเลยนะ มันเรื่องวาสนาเนาะท่านก็ว่าอย่างนั้นท่านก็ให้กำลังใจเราว่าเป็นเรื่องวาสนานะ เรื่องวาสนาที่ได้ที่เหมาะ เราก็เอาที่ตรงนี้ไว้เป็นฐานทัพธรรมให้สำหรับผู้หญิงนะ ผู้หญิงด้วยผู้ชายด้วยได้ ไว้เป็นฐานทัพธรรมเหมาะ กับการภาวนา เหมาะมากๆก็เลยทำสถานที่ ไว้สำหรับผู้หญิงให้มีที่ดีๆ ที่ดีๆก็บอกพระเอาหมดแล้วพระจองหมดแล้วผู้หญิงไม่มีดีเลยว่างั้น ไม่ได้ที่ดีๆเลยว่างั้น เราก็ได้ที่ดีๆนะ เป็นตัวแทนของผู้หญิงตัวแทนของสตรีแม่ชีไทย แม่ชีไทยก็มีเยอะนะ มีเยอะ อยู่ในเนี้ย ในประเทศ เราเนี่ยก็มีมากอ่ะ ที่หลบภาวนาอยู่ก็มีเยอะอ่ะ ที่ไม่ได้ออกเนื้อออกตัวก็มีมากมายนะ ที่เข้มอยู่เข้มข้นเรื่องอรรถเรื่องธรรมก็มีกันเยอะค่ะ ที่ไม่มีคนรู้จักอะที่หลบอยู่มี ยังไม่มีใคร เข้าถึงก็อีกเยอะนะคะ ส่วนพุทธสาวิกานะเป็นธรรมะเป็นสำนักเปิดใครๆก็รู้จักแล้ว เป็นสำนักเปิดไม่มีหยุดไม่มีเสาร์ไม่มีอาทิตย์ไม่มีเข้าพรรษาออกพรรษามีทั้งปีทั้งชาติ เมื่อก่อนยังไม่มีโควิดเรารับไม่ได้หมดรับหมดเท่าไรก็รับหมดปีประมาณเกือบ 20,000 นะ ตอนนี้ก็ มีโควิดก็เหลือน้อย drop ลงมา น้อยน้อยคนน้อยลง จำกัดคนเนาะ ก็ขออนุโมทนากับพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าทุกๆรูป ขออำนวยอวยพรให้ตรงสิ่งที่ท่านตั้งใจท่านปรารถนาไว้ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ ทุกท่านทุกองค์เทอญ
สาธุ คุณเจ้านะแม่ชีนะตั้งใจนะคุณแม่สุขภาพแข็งแรงเจตนาแม่แรงมากแรงกล้าแรงกล้านะ ไปที่พุทธคยาแม่แรงกล้ามาก ตั้งใจเห็นพระเห็น โยมไปภาวนาแม่ชีภาวนาไม่มีที่อยู่ ขอพรขอพร พระบิดาจะว่าจะสร้าง สำนักให้ พระ ให้ชีที่ไม่มีที่หลีกเล่นภาวนาได้ภาวนากันก็สำเร็จ นะเทพคุณเจ้าจะได้ไปอาศัยนะไปฉลองศรัทธาเติมเต็มความปรารถนา แล้วก็อย่างหนึ่งนะก็ของเราไปเนี่ยมันก็ ฝากความหวังเนาะเราสร้างประวัติศาสตร์ไว้นะพวกคณะสงฆ์เราที่ไปจำพรรษาที่นั่นนะคือเราได้รับการชื่นชม นะพุทธสาวิกานี่ถือว่า มีระเบียบ ได้รับการศรัทธา จากคณะสงฆ์ต่างชาตินะ มีโยมศรัทธาต่างชาติเวียดนามเนี่ยเขาจะมีการถวายสังฆทานเป็นพันรูป แต่หลักแรกเลยเนี่ยพุทธปตาวิกาคณะสงฆ์พุทธวิกาเข้าไป เพราะว่าเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยมัน เหมือนกับเรากลุ่มใหญ่ด้วยแล้วเรามีระเบียบ นะเรียบร้อยห่มผ้าเหมือนกันเข้าไปอะไรต่างๆนะ ในรับการกล่าวขวัญ ยอมรับนะ แล้วก็มี นะมีข้อวัด ที่ชัดเจนเราเป็นหมู่คณะที่เราฝึกกันไปนี่แหละ ไอ้สิ่งเหล่านี้เราไปประชาสัมพันธ์ไปโฆษณาเป็นปากเป็นเสียง ให้กับพระศาสนา นะให้กับคณะสงฆ์ไทยด้วยแหละนะพวกเรา ว่าเราฝึกไปแล้ว นะเราอยู่ ในสายตาของคนทั่วไปถ้าไปพุทธคยาเนี่ยอันตรายอย่างถ้าเราไม่นั่นจริงๆนะ ถ้าเราไม่มีศรัทธามั่นคงเป้าหมาย ที่ชัดเจนเนี่ย ไปตรงกันข้ามซะ ที่เขาบอกว่าไปสี่สังเวชจะไปสวรรค์เนี่ย แต่เราไปอยู่นานๆอาจจะลงนรกหมดนะเป็นเปรตเป็นอะไรหมด นะแต่เราไปดูแถวนั้นจะเห็นชัดเจน นะแต่ว่าถ้าเราไป นะอย่างพวกเราไปด้วยศรัทธานะไปสวดมนต์ไปภาวนา ตามที่ระบบ ความปรารถนานะปรารถนาของคุณแม่ชีนลินรัตน์หรือแม่ชีนกแก้วสุทธิธรรมวิทย์แล้วก็คณะสงฆ์ที่เราทำกันเนี่ยเราก็หวังตรงนี้นะหวังว่าพวกเราจะ ช่วยกันนะต่ออายุพระศาสนา สำคัญมากเลยต่ออายุพระศาสนาต่อยังไงเราก็ต้องเห็นคุณค่าแหละคุณค่าของพุทธศาสนาสมบัติที่พระบิดาประทานให้เรา แล้วสิ่งนี้จะเข้าถึงใจเราได้มันก็ทางเดียวนั่นแหละ นะทางที่เรากำลังเดินนี่แหละนะ มักน้อยสันโดษ อยู่ใน ร่องรอยที่พระศาสดาประทานไว้ นะสมบัติพระบิดาไง เอาหลังจากนั้นก็ขอให้ตั้งใจนะเอาตั้งใจ สำรวมจิต ให้พรคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะให้อยู่เป็นหลักเป็นการเป็นกำลังใจ นะให้อายุ นะคุณแม่มีความมั่นคงนะปราศจากโรคด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย นะบารมี บุรพาจารย์ทั้งหลายช่วยอภิบาลปกปักรักษาขอพรที่คณะสงฆ์จะกล่าวต่อไปนี้จงสำเร็จจงสำเร็จ นะกับคุณแม่จีนุนรินทร์รัตน์ สุทธิธรรมวิทย์หรือคุณแม่จีนุแก้วจงทุกประการนะตั้ง